ยายโสม บน อะไรเลขอะไรเลขสอง สองหก สองหกห้า สองเก้า บนสองหกห้า ล่างสองเก้า ยายโสม นครชัยศรี
จ้าถูกของยายเอามากไม่ยาวสักสามคำไหมนายน้อย
ครับ
ไม่รักมากยาย ไปหาตามาหามากเหมือนกัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมผมเอาไปให้
เอาวังนะ ไอ้ดำเนี่ยคอยดูให้ดี เอาวังมาขับรถนี่นะ น้อยอยู่กับยายหลายวันเนาะ
ครับ ไม่อยู่หลายวันเนี่ยพรุ่งนี้ก็ต้องย้ายกลับไปอีกแล้ว
โอ้
ตอนแรกว่าจะมาอยู่สองวันสามวันนะ เดี๋ยวบอกยายแล้วก็จะไปวัด เลยเลย
ไปดูหมากมันนายน้อย
ไม่ลืมมันไม่ลืม ไม่มีขนมจีนเดี๋ยว
ยาย
ค่อยไว้วันหลังนะ
อยาก
เอา
กินหมาก
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้คนงานเอามาให้
ยายอยากกินหมากอดมานานแล้วเนี่ย
เอาน้ำเขียวน้ำแดงไว้กัน น้ำเปล่า
ยายไม่เอาหรอกนายน้อยเรากินหมาก
มากเดี๋ยวไปไปบอกยายนั่นแหละตอนเช้ากัน
อืม เอายายไปก่อนแล้วมาหิวมากไปหามากกินก่อน
ครับ
อืม ทำ ฮะ
ยายโสม
ไหนมาไวยังยังไม่ได้เลี้ยงเลย
หิวมาก
แจก ก็มันร้านมันปิดเนี่ยทำไงก็บนเขาไว้เนาะ
สองหกห้าไป
เวลาแกให้ไปทางเนี้ย
ล่างสองเก้า
ออกไอ้ยะเลย คือว่า
จะเป็นหวยอะไรหวยลาวหรือบ้าง
แกจะไปให้น้องอีผลวันนี้เลยอีผลแทงระเบิดระเบิด บอกก็เป็นแทงน้อยๆนั่นก็มันด้วย อะไรเขียนนั่นด้วย